มื้อนี้สิมาแกงเห็ดตีนแฮดพี่น้อง แกงเห็ดตีนแฮดครับ บ่ได้กินมาเกือบ30ปีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันครับ เห็ดใส่ลงไปครับ ป๊าดคือหลายเลยพี่น้องสิกินหมดบ่ เบิ่งเนี่ยครับเบิ่ง มาติดตามกันครับ พริกใส่ลงไปครับ น้ำปลาร้าครับ ผักติ้วครับพี่น้อง ผักติ้วครับพี่น้องใส่ลงไปเลย หม้อแกงเดือดแล้วครับพี่น้อง แกงเดือดแล้ว ผงนัวครับผงนัวใส่ลงไป ซีมมันก่อนคือน้องซีมมันน้ำมันก่อน น้ำปลาบ่ต้องเลยครับพอดีเลย ใบแมงลักครับใส่ลงไปอีตูไทยอีตูลาวบ้านเฮาครับใส่ลงไปเลย ครับผม สุกแล้วพี่น้อง ตักใส่ถ้วยครับไปกินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ โอเคครับไปขึ้นโต๊ะเลยครับ กินข้าวกันครับพี่น้อง บ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังเนาะ มามาครับ หิวข้าวแล้วโอ้สิแล้วโอ้โหเกือบเที่ยงพี่น้องตั้งแต่เช้า อันนี้เจียวหอมแดงนะครับ ในรอบ20กว่าปีครับเกือบ30ปี กำลังเห็นเห็ดตีนแฮด อันนี้ปลาขี้โกครับ ปลาช่อนทะเล คันบ่อุดมสมบูรณ์ดีนี่บ่ได้กินนะครับเห็ดตีนแฮดมันจะบ่เกิดเลย แซ่บพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนี่ย เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ